หนูหว่านสี่ถุงคือสี่กิโล ปกติหนูจะได้สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดถุงพอใส่เอ็กตร้าพลัสเนี่ยหนูจะได้สี่สิบห้าถึงห้าสิบถุงแต่ยอมรับอยู่จ้ะว่าได้ผลอีหลีจ้ะ ลูกค้าลูกค้ากะลูกค้ากะยอมรับอยู่เด้อาจารย์เอาผักคืองามแท้คือบ่คือของคนอื่น ลูกค้าถาม
ลูกลูกค้าว่าจั่งใดก็
จ้าลูกค้าลูกค้าถามว่าเอาผักคือบ่เป็นกระแด้งว่าซั่น คือบ่เป็นคิงคิงคือบ่เป็นแข็งแข็ง ลูกค้าลูกค้ากะทักอยู่จ้ะ
อืม
กระแดงคือมันแข็งมันขอที จ้ะแต่แม่แว่นก็บอกอยู่ว่า ของคนอื่นจะขายถูกก็แม่แว่นเด้อเพิ่นหางคนก็ลงหกสิบบาท หาลางคนก็ลงเจ็ดสิบบาทแต่แม่แว่นขอแปดสิบบาทเด้อแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าลูกค้า เป็นอีหยังถึงถึงถึงบ่เอากับคนอื่นแต่ว่าก็โทรสั่งกับแม่แว่น
ลูกค้าบ่บ่อาจจะเป็นได้
ครับ ครับพ้อกันอยู่ตลาดเด้อลูกเอาอีกแล้ว อ๋อจ้าเอาจักถุงจ้า อู้พี่บ่ได้ซี่เอาเอาเอาสามได้บ่ถ้าน้องเฮ็ดบ่ทันเขาสั่นกะทา จ้า อ๋อลูกที่เข้าไปบ่เกินสิบโมงเนาะ จ้าจ้าจ้าได้อยู่ขนาดจ้าจ้าจ้า ลูกค้าโทรมาสั่งผัก
อืม
หก หกบวกสี่เป็นสิบเอ็ดสิบสองถุง
แม่นบ่ที่เพิ่นสั่งมาเมื่อกี้บ่
<laughs> จ้า
ดีใจบ่ยายแว่น
ดีใจค่ะดีใจอาจารย์ก็ยอมรับอยู่จ้าว่าได้ผลอีหลีจ้า ถ้า ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเอาไปทดลองเบิ่ง ต้องต้องต้องใส่ด้วยตนเองค่อยฮู้ ฟังเว้าซื่อๆบ่รู้ดอกอะจ้า สำหรับยายแว่นนี่ยายแว่นใส่มาแล้วนี่ได้ผล ก็ขอแนะนำให้ผู้ที่บ่เคยใส่ลองเอาไปทดลองเบิ่งจ้า
ถ้าเป็นความรู้สึกผมนะว่าถ้าเกิด ใช้แล้วดี ก็ก็อยากบอกต่อนะครับผม เพราะว่า จากการ ทดลองด้วยตัวเอง ก็คือว่ามันมันได้ผลได้ผลไม่เต็มร้อยก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ จากที่ที่เพิ่งเริ่มทำนี่ก็โอเคเลยแหละ ความประทับใจนี่ เกินร้อย
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อแล้วครับผมก็บอกว่าโม่จริงไหมนะที่ผมเห็นที่ร่วมงานโม่ไหมอ่าผมผมเพิ่งเห็นกับตาเห็นกันเนี่ยผมบอกว่าเออโอเคผมให้เต็มร้อย ผมให้เกินร้อยด้วยซ้ำไป อ่าอันนี้ผมผมไม่ได้โฆษณาขายของนะผมบอกตรงๆจริง จริงจากที่ผู้ประสบการณ์ที่ใช้มาเคยใช้มาหลายๆตัวครับ